โอเคนะครับ สวัสดีครับพบกับผม Linehalt นะครับ วันนี้เราไปอยู่กันในช่วงรีวิวจ้านั่นเองนะครับ ก็ เป็นการรีวิวจ้าครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งครั้งแรกก็ได้รีวิวเป็น CD แล้วก็ mini photobook ของ BNK48 ในซิงเกิลที่ 10 ไปนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะได้เห็นจากชื่อคลิปแล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะมารีวิวอะไรนะครับนะก็ ต้องบอกว่า จากคลิปล่าสุดห่างมาประมาณเดือนฝ่าๆนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าหายไปไหนขี้เกียจ ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ อยู่ในช่วงแบบกำลัง สอบเข้มข้นแล้วก็การบ้านเยอะนะครับทั้งงานเดี่ยวงานกลุ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่วันนี้นะครับ เนื่องในโอกาสที่ว่า สินค้าของเราที่เรา pre-order ไปก็ได้มาส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือ นี่นั่นเองนะครับก็คือ นะฮะ นะครับก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ magazine นะครับของ BNK48 นะครับในซิงเกิล ที่ 10 นั่นเองนะครับ ก็คือ 48 Mac DR นั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับหน้าปกนะก็ มันเป็น magazine นะ ก็คือจริงๆแอบเห็นผ่านๆใน TikTok ก็จะมีคนรีวิว แต่ว่าก็แบบแค่ดูผ่านๆก็เห็นแค่หน้าปกนะครับ ก็ไม่ได้ดูด้านในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ จริงๆเอาตรงๆนะเป็นคนที่แบบไม่ชอบซื้อหนังสือหรือไม่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว แต่ว่า <laughs> อย่างที่บอกว่าในซิงเกิลเนี้ยคืออะไรที่เราจะเก็บได้เราก็จะพยายามเก็บ ซึ่งมันก็คือหนึ่งในนั้นก็มี magazine นะครับ จะได้แตกต่างจากของสะสมอย่างอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้ด้านหน้า ก็เป็นคู่มาเลยนะครับ แบบนี้ เห็นปะมัน เห็นไม่เต็มกล้อง ไหน ประมาณนี้ส่วนด้านหลัง ด้านหน้าเป็นชุดเซมแล้วก็เป็นคู่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยืนเดี่ยว ยืนหนึ่งกันเลย แต่ว่าเป็นชุดแบบใน MV นะครับ ไกลหน่อยนะทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะมาลุ้น สุ่มโปสเตอร์นะครับ แล้วก็ photoset 1ใบโปสเตอร์1แผ่น ซึ่งโปสเตอร์เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น คู่นะครับ เป็นโปสเตอร์คู่ แล้วก็เป็นชุดเซม ส่วน photoset 1ใบที่ได้ก็จะเป็นรูปเดี่ยว แล้วก็เป็นชุด MV นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูข้างในก่อนเลยนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเปิดได้ทุกหน้าหรือเปล่า <laughs> เพราะว่า มันเยอะมากทุกคนดูดิ เยอะมากนะครับอุ้ยเห็นแล้ว งั้นเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะครับ ทุกคนจะเห็นไหม นี่ นะครับ เปิดมาหน้าแรกก็จะเป็น ชื่อนะครับของทุกคนก็ไม่มีอะไรนะครับ ไปหน้าต่อไป เช่นกันนะครับ ไม่มีอะไร มาถึงหน้านี้นะครับ เขาเขียนว่า The Fine Line Between นะครับ and Art เหมือนมันจะเป็นก็เหมือนอารมณ์นิตยสารอื่นๆที่มันจะมีแบบ บทความอะไรต่างๆนานาเขียนไว้นะครับ ก็คือเป็นปกติของพวกนิตยสารหรือว่าไอ้พวก magazine อะไรพวกนี้เนาะ หน้าต่อไปก็จะเป็น Fashion and Style นะครับ แล้วก็ Dress Code หน้านี้นะครับ เขียนว่า Dress Code โจทย์ใจของการออกแบบก็คือมันจะอารมณ์แบบเหมือนเป็นเบื้องหลังปะเบื้องหลังการออกแบบชุดการออกแบบแบบเนี่ยพวกตัวการ์ตูน ที่เป็นนก 16 ตัวนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ Behind the Street Art Scene แล้วก็จะเป็น Design Thinking นะครับ หน้าต่อไป แต่ ชอบพี่โมหน้านี้มากเลย ดูเท่ดูเท่นะครับ นั่นแหละก็จะประมาณว่าเป็นเขียนเกี่ยวกับแบบทำเบื้องหลังเกี่ยวกับการดีไซน์ชุดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ Beyond the Street นะครับ แล้วก็นี่หน้านี้ก็จะเป็น พี่โมนะครับของเรา ลำบากมากเลยเวลารีวิวนี้ เรามาถึงข้างในแล้วนะครับ เริ่มจะเป็นแบบนี้ทุกคน เห็นปะ ก็จะเป็นรูปคู่นะครับโหแก้ว ไป ลำบากหน่อยแล้วก็เป็น นอนน้ำหนึ่งเนยนะครับ เดอซิก ก็ถ้าให้เดาจากตรงนี้ก็น่าจะถ่ายเป็นเซตเน้นเซตเป็นรูปคู่นะครับ ข้างหน้าจะเป็นชุดเซม นะครับวีจีนะครับ ไป เจนมินมินเจน นั่นแหละก็น่าจะเน้นเป็นแบบเซตคู่สลับกันไปนะครับ แต่ก็น่ารู้สึกว่าน่าจะมีหลายเซตหน่อยเพราะว่าแบบ มันหนามากอะนี่ยับไปนะ <laughs> ไม่ยับนะ วิ่งไข่ปุ๊บไม่ชอบอะถ่ายมุมเสย ได้ถ่ายมุม มองบนนะฮะมองบน บอจนอปันเจนิสนะครับ โคตรลำบากเลยวะไม่มีตัวเดียวอ๋อแล้วก็สลับมาเป็น โหแก้วก็เหมือนจะแบบ เออใช่สลับ เซตกันไปเรื่อยๆนะครับ นอนอนอ มันจะเป็นไอ้นี่ โอ สิกนะครับ มันจะไปคล้ายๆ ผมว่ามันจะเหมือน photobook ปะมากกว่าไหมตอนเนี้ยเพราะว่า ดูแบบรูปเยอะมากคือรูปเยอะมากอ่ะ เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท นี่พี่เจน่ารัก <laughs> ชอบ นะครับ อ่ะไปเรื่อยๆเลยพวกเรา คนลำบากคืออยู่ตรงนี้นะครับคนเปิด ไปให้สุดจุดที่หน้าสุดท้าย นี่ไข่ปุ๊บ อ๋อพี่เป้ดูเท่เลย อันนี้ดูแบบคูลๆหน่อย ก็จะมาเป็นโมแก้วแล้วนะฮะกลับมาเป็นโมแก้ว แล้วก็มาเป็นเนยนอนอนอนะครับ เจลซิกนะครับ บีจี้ โหมันเยอะมากเลยนะเนี่ยไอ แบบเป็นชุดเซมอ่ะ มันแทบจะไม่ใช่ มันออกไปแนว photobook มากกว่าปะเนี่ย มันแบบมีแต่รูปอย่างเดียวเลยนะครับ คนตะวันนะฮะ คนซึนคนซึน ซึนจริงเปล่า นี่นะครับ จะเปิดให้ดูทุกหน้าก็คงจะตาย แล้วก็อันนี้อ๋ออันนี้มาเป็น รวมแล้วใช่ไหม อันนี้ก็คือมีทุกคนแล้วใช่ป่ะมีทุกคนแล้วนะครับ เราเริ่มสลับมาเป็นโอ้อันนี้ยืนเดี่ยวเลยนะครับไม่ได้ถ่ายคู่เป็นชุดใน MV แล้วนะครับเป็นชุด MV แล้ว อันนี้ของพี่เจนิสนะครับ เป็นเซตแบบ ชุดใน MV นะฮะ มาแล้ว ในที่สุดเราก็เจอสักทีบทสัมภาษณ์นะครับ ก็ มันก็จะเป็นบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆที่ใส่แทรกมานะครับ ผมรู้สึกว่าคิดว่าแบบรูปน่าจะเยอะกว่าใครที่แบบ ชอบ อาจจะแบบชอบ photobook หรือว่ารูปอย่างเงี้ยก็ อันนี้ก็ถือว่าแทบจะเป็น photobook มากกว่านะครับ เพราะว่ารูปมันเยอะมาก โดยเฉพาะแบบช่วงแรกที่เป็นชุดเซมอ่ะ ก็คือถ่ายเป็นคู่แบบเยอะมากหลายเซตมาก อ่ะอันนี้เปิดให้ดูก่อน อันนี้คือบทสัมภาษณ์นะครับ ก็จะแทรกบทสัมภาษณ์มา ก็มีน่าจะคิดว่ามีทุกคนแน่นอนนะครับ อันนี้ของพี่เจนนิส แล้วก็เป็นของพี่ปัน อ๋อ ก็ต่อ สุดท้ายก็มาต่อกันเป็นคู่อยู่ดี แต่ว่า จะไม่ได้ถ่ายแบบเป็นคู่แบบชัดเหมือนชุด MV ไอชุดเซมนะครับ เหมือน ช่วงหน้าแรกๆ เห็นป่ะ แบบรูปมันเยอะมาก แล้วก็เนี่ย แล้วก็มาแทรกเป็นบทสัมภาษณ์นะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าใคร คิดว่าน่าจะไปหาอ่านกันได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไปหาดูกันได้นะครับ บทสัมภาษณ์ถ้าใครอยากจะอ่าน หรือเดี๋ยวก็มีคนมาปล่อยเองแหละ <laughs> Magazine อันนี้เป็นพี่ตะหวานนะครับ อุ้ย เซตนี้ชอบนะ ถึงมันจะดูมืดไปหน่อยแต่ว่า เฮ้ยผมรู้สึกชอบแบบแนวเนี้ยเซตแบบเนี้ย มืดๆอะไรเงี้ย ชอบ แล้วก็มาเป็นบทสัมภาษณ์นะครับ พี่มินมิน ว้าว กลัวอะไรกลัวยับนี่แหละ นะครับ ตามนี้ ก็เป็น คุณไข่ นี่น่ารัก ไปเรื่อยๆ อย่าหยุดเนาะ แล้วก็จากที่แบบสังเกตดู คำถามก็คล้ายๆกันนะฮะ หรือว่าอาจจะเหมือนกันเลยก็ได้ นะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับ เรื่องแฟชั่นซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ามันคือ magazine เกี่ยวกับแฟชั่น คือแบบพี่ออนสุดยอดสวยมากเลย ลุคแบบ sport girl เนี่ย ชอบแนวเนี้ยแบบ มืดๆแล้วก็มีเงาอะไรเงี้ย ก็เปิดไปเป็นบทสัมภาษณ์นะครับ แก้ว ว้าว เปิดไปแล้ว โอ้ อุ้ยชอบรูปนี้ โอ้ดูดิ ดูแววตา แววตาสุดยอด เป็นพี่จี้นะครับ เป็นพี่จี้ เป็นทรงผม ลูกชิ้น ใหญ่มาก พี่เป้นะครับ เฮ้ย ยอดรูปเนี้ย <laughs> ดูทำป่าดิ <laughs> แล้วก็ถือรองเท้า เหมือนแบบมีเรื่องเหรอมีเรื่องเหรอ อยากมีเรื่อง <laughs> เมื่อกี้แอบเห็นแล้วเป็นพี่เชอร์นี่ไง ปึ๊บ ว้าว พี่เชอปรางเชอปรางอริกุลนะครับ มันก็จะมีทั้งรูปที่เป็นแบบ คูลๆเท่ๆขรึมๆแล้วก็รูปที่สดใส มีหลายแนว มาแล้วพี่น้ำหนึ่ง ต่อด้วยพี่วีนะครับ โอ้ยถือสเก็ตบอร์ดด้วย <laughs> เป็นเล่นสเก็ตบอร์ด แต่ทั้งที่ใน MV คนที่เล่นสเก็ตบอร์ดคือพี่ปันนะฮะแต่ว่า ในรูปเซตก็คือเป็นพี่วีเล่นสเก็ตบอร์ดแทน มาถึงพี่มิวสิกของเรา ไอดอลดูเดสมาก <laughs> ดูดิ แววตาคู่นี้ จะหมดยังอะเมื่อยแล้วนะ พี่เนยนะครับ มีหันข้างยังสวยเลย ไปต่อยหยุด หูแบบพอมาเป็นรูปใหญ่อะแต่ละคนแบบ จิกกล้องมาก สุดยอดมาพี่เจน ว้าว นี่นะครับ น่ารัก มาถึงคุณ center ของเราแล้วนะครับพี่โมของเรา สวยมาก อ๋อ ก็คือเป็นชุดนี้นะเป็นชุดนี้ เป็นชุดนี้ เพราะว่าจริงๆใน MV พี่โมมี2ชุดนะครับ หรือ3ไม่แน่ใจ นี่ สุดยอด สวยมาก ว้าว อ่ะ หมดแล้วนะครับ หน้านี้คืออะไร Guide to Racing Like a Lady Bird อ๋อ มันน่าจะไหนดูสิ อ๋อ ก็คือแบบ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนก น่าจะเป็นใช่ เรื่องนกนะครับทั้ง16ตัวนี่ แล้วก็ถ้าผมเดาไม่ผิดตรงนี้น่าจะเป็น สารบัญหรือเปล่า สารบัญหรือเปล่า เหมือนอารมณ์แบบ เราเคย ถ้าใครเคยอ่านแบบพวกมังงะของญี่ปุ่น หนังสือของญี่ปุ่นมันก็จะ คือพวกสารบัญจะไปอยู่หน้าหลังใช่ไหม ใช่ใช่ ก็ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ magazine เล่มนี้ก็ถ้าให้พูดตรงนี้ก็มันจะไปคล้ายกับ photobook มากกว่า เพราะว่ารูปเยอะมาก แต่ก็จะแทรกบทสัมภาษณ์ไป เล็กๆน้อยๆเข้าไปนะครับ ก็ใครที่อยากอ่านก็น่าจะ สำหรับใครที่อยากจะอ่านก็น่าจะไปหาอ่านกันได้ หรือว่า ตอนนี้เขาปิด pre-order ไปแล้ว แต่คิดว่าก็น่าจะมีคน มาขายนี่ก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับ magazine เล่มนี้นะครับ 48 Mag นะครับก็คือประมาณนี้นะครับ ต่อไปอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปว่าเดี๋ยวเราจะมีการมาเปิดโปสเตอร์กับ photo set ด้วย ซึ่งเรา อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งตัวของ โปสเตอร์เนี่ยเขา อัพมานะครับ ก็ต้องมาดูว่ามันจะใหญ่ แค่ไหนนะครับ ก็ไม่เคยเป็นครั้งแรกที่เคยซื้อมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มันจะปิดยังไงให้ไม่เห็น รูปนี้นะครับ เรามาดูว่าเราจะได้ใครนะฮะ เรามาเปิดโปสเตอร์อันใหญ่ก่อน แผ่นใหญ่ก่อนนะครับ เรามาดูว่าจะเป็นครูของใคร ครูด้วยนะ 3 2 1 ปึ๊บ มันจะ กลับหัวกลับหัวด้วยกลับหัวทางนี้ทางนี้ 3 2 1 งอ วีจีนั่นเองครับเป็นพี่วีกับพี่จีจี้ เป็นคู่วีจีนะครับ คู่สี roommate อ๋อทุกคนข้างล่างเขามี เขาเขียนข้อความกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง GG 2V 2V หวัดดีเพื่อนคนแรกขอบคุณที่หันไปก็อยู่ข้างๆเสมอ มีความสุขกับทุกเรื่องนะ ขอให้รู้ไว้ว่ามีอะไรทักมาได้ตลอดแต่จะตอบมาอีกเรื่องแบลนะครับแล้วก็ V2GG นะครับ ทูเพื่อนรักไม่ได้อยู่หอด้วยกันคิดถึงพี่จี้จังเลยครับ ช่วงนี้อยู่บ้านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพออกกำลังกายวันละคลิปอย่ากินเยอะกินแบบพอดีพอดีไม่อยากหูชาคนแถวนี้ชอบมาบ่นงุมงำงุมงำ miss you ก็ถือว่าเป็นสไตล์ของสองคนนี้นะครับสำหรับ เพื่อนซี roommate กันนะฮะ เพื่อนจริงเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะครับก็สมกับเป็นสองคนนี้ดีนะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเปิด photoset ไปเลยนะครับเลยเรามาดูกันว่าเราจะได้ใคร นะครับ มา3 2 1พี่เป้ ใช่ไหม พี่เป้นั่นเอง นะครับ พี่ปูเป้ อ๋อก็เป็นรูปที่เราเห็นใน magazine แล้ว รูปนี้นั่นเอง นะครับ ทำหน้าเหมือนแบบเปื่อยโรคทำหน้านิ่งๆแล้วก็ถือรองเท้าเหมือนจะมีเรื่องกับใครสักคนแต่มันเป็นรูปแบบ ทั้งตัวนะครับไม่ใช่แบบ close up ใช่ไหมเป็นทั้งตัวไม่ใช่แบบ close up โอเคได้พี่ปูเป้นั่นเองนะครับก็ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็คือซื้อมาแค่เล่มเดียวแล้วก็จะไม่ซื้อแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต่าง นะครับโอเคจบกันไปแล้วกับการรีวิวนะครับ magazine ของ BNK48 ซิงเกิลที่10นั่นเองนะครับก็ เราต้องมาติดตามรอดูว่าในซิงเกิลหน้าๆเนี่ยก็มันจะมี magazine ออกมาให้เราได้ช็อปกันหรือเปล่านะครับซิงเกิล11ซิงเกิล12อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้มีทุกซิงเกิลนะครับสำหรับ ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะไม่ได้มีทุกซิงเกิลใช่ไหมตัวของ magazine นะครับก็คงจะดูตามยอดความนิยมเนาะว่าแบบแฟนคลับเขาจะซื้อมากแค่ไหนอะไรอย่างนี้ก็คงต้องรอดู นะครับแต่สำหรับความคิดเห็นส่วนตัว จากที่เห็น รู้สึกว่ามันจะแบบไปออกแนวเป็น photobook photobook มากกว่าเพราะว่ามันรู้สึกว่ารูปมันเยอะมากนะครับแต่ว่ามันก็เขาก็ยังมีบทสัมภาษณ์แทรกเข้าไปอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็มีแบบ บรรยายเบื้องหลังการทำงานเกี่ยวกับแบบการออกแบบชุด การออกแบบแบบพวกแบบ ลายบนเสื้อบนชุดอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ <laughs> เป็นนักรีวิวมือใหม่ <laughs> แล้วก็แบบไม่ได้ลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ถ้าชอบในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย